เทศกาลถือศีลกินผัก 200 ปีภูเก็ต ที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเจ้าของภูเก็ต จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรพลาด มาดูว่ามีอะไรบ้างที่จะทำให้เทศกาลนี้เป็นเรื่องที่คุณต้องรู้และไม่ควรพลาด เทศกาลถือศีลกินผักหรือที่เรียกกันว่าเทศกาลเทพเจ้าทั้ง 9 เป็นประเพณีที่มีชีวิตอยู่มายาวนานมีหลักฐานมาจากลัทธิเต๋าในประเทศจีน ซึ่งเป็นประเพณีที่เชื่อว่าจะช่วยให้ร่างกายชำระล้างได้ด้วยการรับประทานอาหารเจที่มีคุณค่าสุขภาพสูง แต่ที่น่าสนใจคือที่ภูเก็ตที่มีรากเหง้ากับวัฒนธรรมจีนนี้ก็มีการจัดเทศกาลถือศีลกินผักอย่างเป็นทางการและมีความเป็นเจ้าของธรรมให้เทศกาลนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางและสัมผัสวัฒนธรรม แล้วเทศกาลถือศีลกินผักภูเก็ตมีอะไรบ้าง การเดินลุยไฟที่เป็นกิจกรรมที่นิยมมากที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลนี้ผู้ที่เข้าร่วมจะเดินเข้าไปในที่ที่มีไฟเผาขึ้น ซึ่งเป็นการเปรียบเสมือนกับการชำระล้างร่างกายจากความไม่สุขภาพ พลุไฟกิจกรรมที่เป็นเพลงรำลึกถึงการเสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งมีการเผาพลุไฟเพื่อสร้างความสว่างและความสุข ไต่บันไดมีดกิจกรรมที่แสดงถึงความเชื่อว่าจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และชำระล้างได้ด้วยการไต่บันไดที่มีมีดติดอยู่ การแห่พระซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมสำคัญที่มีการแห่พระเทพเจ้าทั้ง 9 จากศาลเจ้าต่างๆ มาเข้าพักที่ศาลเจ้าหลัก กำหนดการและสถานที่จัดเทศกาล เทศกาลถือศีลกินผักภูเก็ตจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 ตุลาคม 2568 ที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามกำหนดดังนี้ วันที่ 22 ตุลาคม แห่พระอามนาคาเวลา 7:30 น.วันที่ 23 ตุลาคม แห่พระอามสามไปก้อง บางคู เวลา 6:30 น.แห่พระอามสปัมเวลา 7 นาฬิกา วันที่ 24 ตุลาคม แห่พระอามสามกองเวลา 6:45 น.แห่พระอามนาบอนเวลา 7 นาฬิกา ขบวนแห่ 200 ปี สะพานหิน อามกระทู้ เวลา 19:30 น.วันที่ 25 ตุลาคม แห่พระอามท่าเรือเวลา 6:09 น.แห่พระอามเจ่งอ๋องเวลา 6:30 น.วันที่ 26 ตุลาคม แห่พระอามบางเหนียวเวลา 6 นาฬิกา แห่พระอามแสงธรรมเวลา 16:30 น.วันที่ 27 ตุลาคม แห่พระอามช่วยตุ๋ยเวลา 8 นาฬิกา วันที่ 28 ตุลาคม แห่พระอามกระทู้เวลา 6:45 น.แห่พระอามยกเคเก้งเวลา 7:45 น.วันที่ 29 ตุลาคม แห่พระอามหล่อโรงเวลา 7 นาฬิกา พิธีส่งองค์กิ้วอ๋องไต่เต พิธีส่งพระเวลาช่วงดึก แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม Facebook Page ไทยภูเก็ต Tourism Authority of Thailand ภูเก็ต Office อีเมล travel_sung@hotmail.com YouTube Travel MGR Instagram Travel Foodland TikTok Travel Foodland เทศกาลถือศีลกินผักภูเก็ตเป็นเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และความเป็นเจ้าของของภูเก็ต ทำให้เป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางและสัมผัสวัฒนธรรมมาลองเข้าร่วมเทศกาลนี้และสัมผัสความสุขจากการเป็นเจ้าของกันเถอะ คุณคิดว่าจะเข้าร่วมกิจกรรมใดบ้าง และคิดว่ากิจกรรมไหนจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่สุด มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้